สวัสดีค่ะ Marketing in Action นะคะ ในช่วง Coffee or Tea นะคะ เสิร์ฟกาแฟและชาอร่อยๆสำหรับทุกคน วันนี้มีนิทานนะคะ จากหนังสือของคุณลีกาชิงค่ะ มหาเศรษฐีของเกาะฮ่องกงมาฝาก เรื่องมีอยู่ว่ามีชายสองคนกำลังตกปลาอยู่ที่บ่อปลาแห่งหนึ่ง ทักษะการตกปลาตะของเขาทั้งสองคนดีมากทั้งคู่เลยนะคะ ผ่านไปไม่นาน พวกเขาก็ตกปลาได้เต็มถังเทคนิคในการตกปลาของพวกเขาทำให้นักตกปลาคนอื่นๆสนใจอิจฉาและอยากจะเรียนรู้จึงได้มาขอคำแนะนำนะคะ โดยคนที่ตกปลาคนที่หนึ่งนะคะ กลัวว่าคนอื่นจะเรียนรู้เทคนิคของตนเองและตกปลาได้เยอะกว่า จึงทำเพิกเฉยไม่สนใจต่อผู้ที่มาถามขอคำแนะนำ แต่ในคนที่สองนะคะกลับให้คำแนะนำที่ดี แนะนำอย่างหมดเปลือก แนะนำอย่างตั้งใจ และถ่ายทอดประสบการณ์การตกปลาของตนเองด้วย เมื่อเป็นเช่นนั้น ใกล้ค่ำแล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้านนะคะ ผู้ที่ตกปลาคนที่หนึ่งก็มีปลาเต็มถังกลับบ้านเลยนะคะ ส่วนคนที่สองนะคะ เขาขณะที่กำลังจะกลับบ้านนะคะ กลับมีคนอื่นๆนะคะ ที่เป็นคนที่มาขอคำแนะนำของเขาอะค่ะ เดินมาหาเขาและหย่อนปลานะคะ ที่ตกได้นะคะ ลงในถังอีกถังหนึ่งของเขา ดังนั้นชายคนที่สองเนี่ยค่ะ เขาก็ได้รับปลาเต็มทั้งสองถังเลยนะคะ คือถังแรกเป็นถังที่เขาตกได้ ส่วนถังที่สองเป็นถังที่ผู้คนที่เขาแนะนำไปอะค่ะ เอาปลามาให้เขาอะค่ะ จนเต็มทั้งสองถังนะคะ ในขณะที่เขาก็ยังได้เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ จากเรื่องนี้สอนเป็นคติสอนใจให้พวกเราว่า หลังจากที่คุณช่วยเหลือผู้อื่นให้ตกปลาได้สำเร็จ แน่นอนว่านอกจากจะได้รับความสุขจากการช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว ทำให้คุณได้รับผลตอบแทน การบริหารธุรกิจก็เช่นกัน การต้องการผลประโยชน์ทั้งหมดกลายเป็นของตนเอง ซึ่งจะทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่คุณจะสูญเสียทุกสิ่ง แต่ถ้าคุณเข้าใจหลักการหาเงิน พวกเราร่วมกันหาตัวเองก็สามารถหาได้เยอะขึ้น และยังทำให้ธุรกิจเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย เปรียบเหมือนคนที่สองอะค่ะ ชายคนที่สองที่ตกปลาใช่ไหมคะ เขาก็กลับกลายเป็นว่าเขาช่วยเหลือคนอื่นๆ แนะนำคนอื่นๆ เขาเลยได้ปลาถึงสองถังนะคะ มากกว่าคนที่หนึ่งที่ไม่ยอมแนะนำคนอื่นๆนะคะ การทำธุรกิจก็เช่นกันนะคะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเรามีเทคนิคอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดเลย ทำให้เราได้ยอดขายเพิ่มได้ลูกค้าเพิ่มนะคะ ลดค่าใช้จ่ายได้นะคะ แต่ถ้าใครมีใครสอบถามเรานะคะ มันก็ไม่แปลกแล้วก็เป็นเรื่องดีเสียอีกนะคะ ที่เราอะค่ะ จะแนะนำให้กับคนอื่นด้วยนะคะ บอกได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เทคนิคต่างๆ ความลับต่างๆ ไม่มีอยู่ในโลกค่ะ มันมีแค่คุณจะบอกหรือไม่บอกนะคะ แล้วเขาอ่ะคนอื่นๆเขาจะไปหาได้จากที่ไหน หาได้จากคุณหรือหาจากเพื่อนคนอื่นๆ หรือจากแหล่งอื่นๆนะคะ เชื่อเถอะค่ะวันนี้เราสามารถหาข้อมูลได้จากหลากหลายแหล่ง และมีคนอื่นๆนะคะ ที่พร้อมจะมอบความรู้ให้นะคะ จากบทเรื่องนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ใครมีเทคนิคดีๆ มีความรู้ดีๆนะคะ ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสที่มีคนมาขอคำแนะนำคุณนะคะ วันนี้เราเป็นนักธุรกิจที่ดี เราสามารถแบ่งปันความรู้เอื้อเฟื้อให้กับทุกๆคนค่ะ เรายิ่งให้เราจะยิ่งได้ เหมือนชายที่ตกปลานะคะ ยิ่งให้ความรู้กับกายเขาได้ปลาเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลักสัจธรรมที่บอกยิ่งให้ยิ่งได้รับนี่มีจริงๆนะคะ ก็เลยเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ในในกลุ่มของพวกเรานะคะ ถ้าเกิดใครมีไอเดียต่างๆนะคะ อย่าปิดบังเอาไว้นะคะ นำมาแชร์แบ่งแบ่งปันกันนะคะ เพราะสิ่งที่คุณได้จะมากกว่ามิตรที่คุณมี รายได้ที่คุณได้จะมากกว่าที่คุณเคยทำคนเดียวนะคะ ผลประโยชน์ต่างๆที่คุณได้ คุณจะเมื่อมากเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณค่ะ เพราะว่ามิตรสหายเพื่อนๆของคุณก็จะตอบแทนผลประโยชน์นั้นให้กับตัวคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ